สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจะฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันอังคารวันที่สิบสองเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าเดือนสิงหาจ้าสำหรับผลของวันจันทร์จ้า ฮั่งเส็งรอบเช้าแนวทางให้เด่นสี่กับสามผลของรอบเช้าจะหก เก้าศูนย์ล่างศูนย์แปดศูนย์บนศูนย์ล่างกันเลยทีเดียวเนาะพลาดไปสำหรับรอบบ่ายจะให้เด่นเจ็ดกับหกผลจ้า หกแปดหนึ่งล่างเก้าเก้าโอ้โหพลาดไปเนาะสำหรับแนวทางของเรารอบบ่ายหกมาอยู่หลักร้อยเนาะ แนวทางบ่มีหยังเลยรอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้คือแทบสีมาโตเดียวกันเลยเนาะมาในลักษณะนี้รู้สึกว่าสีไปทางยากๆละเด้นเบิ่งเช้ากับบ่ายแทบสิอื้อหือโตเดียวกันเลยเนาะบ่มีหยังเลยจ้ารอบเช้า หกเก้าศูนย์ศูนย์แปดรอบบ่ายหกแปดหนึ่งล่างมาเก้าเก้าเบิ่งออก อ่าสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ากับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮาเนาะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะกันเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆจะอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่อาจอยลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ามีหุ้นนิเคอีหุ้นฮั่งเส็งหุ้นดาวโจนส์จะฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้า ถ้าสนใจแนวทางของไอ้จอยคือรับชมได้ผ่านทางนี้ทางเดียวจะ YouTube เนาะโดยตรงเลยจะบ่มีกลุ่มบ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นจ้าถ้าสนใจแนวทางกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอจะเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาที่ลงแนวทาง ใหม่ๆให้จ้า สำหรับมื้อนี้รุ่นต่อรอบเช้าให้โอ้ รอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้ได้เลขศูนย์จ้าพี่น้องจ้ามาอีกแล้ว ลักษณะนี้อีกแล้ว แนวทางค่อนข้างไปทางยากเด้อแบบนี้เช้ากับบ่ายได้เด่นโตเดียวกันซ้ายเบิ้ลถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลก็พิจารณาเบิ่งได้เนาะถ้าเบิ้ลมากก็บ่ฮู้ว่าสิมาตัวใดแนวทางค่อนข้างไปทางเลขเบิ้ลอยู่เด้อจ้ะ เช้ากับบ่ายชนกันได้สามกับสอง ถ้ามักเบิ้ล สามสามสองสองก็อย่าลืมติดไว้ด้วยล่ะค่ะเนาะเบิ้ลเลขเด่นจ้ะสำหรับสามสามนี่ เป็นเบิ้ลประจำวันพอดี ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมติดไว้ด้วยล่ะค่ะเนาะเบิ้ลเลขเด่นเนาะจะสามสามสองสองเช้าบ่ายจะมื้อนี้โซนกันคักบ่ฮู้ว่าสีมาตามสูตรหรือบ่โซนขนาดนี้ จับคู่สาม ศูนย์ สามแปด สาม หก สามเก้า สามหนึ่ง บางเถื่อบางครั้งถ้าชนกันน่ะตัวประกบคู่ก็อาจสิจับคู่บ่ได้เด้อจ้ะ ใส่วิ่งสรุปถ้ามักถ้าชอบวิ่งรูดได้เนาะมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งรูดได้จ้ะ สองหนึ่งสำหรับตัวประกบคู่เช้ากับบ่าย จับให้คือกันเด้อจ้ะเพราะว่าแนวทางไปทางตัวเดียวกันเบิดเลย วิ่งรูดได้เนาะ ถ้าได้ชนกันแบบนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเอาตัวใดให้ค่ะเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันเบิดเลย นี่คือเขียนสามสองแปดสองแปด สองหก สองหนึ่ง โอ้โห เมื่อวานก็ มีแต่เก้ากับแปดเนาะเสายันบ่ายเลย สำหรับตัวเน้นจ้า รอบบ่ายข้อเน้นสอง ศูนย์สองเก้า สามแปดสามเก้า สามเก้าสามแปดสำหรับรอบเช้าเน้น สามศูนย์สามแปด สอง หก สองเก้าละกัน สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆเต็มเต็มเช้าบ่ายละค่ะเนาะส้นขนาดนี้ก็คอยมาปังๆละค่ะเนาะรับชมไว้เป็นแนวทางจะมีตัวมักตัวชอบจังตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้แต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดจากกลสีนำไปเป็นแนวทางกะวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า